ประกาศความยิ่งใหญ่เตรียมต้อนรับปี 2024 ด้วยคอนเทนต์ครบเครื่องจาก GMMTV ในเครือ The One Enterprise เผยหมัดเด็ดความบันเทิงหลากหลายครบรส เปิดโผซีรีส์งาน Masterpiece 15 เรื่อง ที่น่าจับตามองคือการกลับสู่บ้านหลังเก่าในฐานะนักแสดงอิสระของเต้ยจรินพร ในโปรเจกต์ Enigma 2 บุหงาหมื่นภมร ประกบนักแสดงสุดฮอตวินเมธวินเป็นครั้งแรก รวมถึงซีรีส์ที่จะมาตกอารมณ์คนดูให้ฟินอย่างหนัก วันดีวิทยา กับการพบกันครั้งแรกของเกรซพลและอินสาริน ตอกย้ำความฟินไปกับเจมีไนน์โฟร์ทกับซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบ รวมถึง High School Frenemy มิตรภาพคราบศัตรูความดุเดือดที่สกายวงระวีจะได้ฟาดฟันกับนานิฮิรัญกฤษน่าดูมาก ๆ เลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีคอนเทนต์เด็ด ๆ อีกเพียบรอจ่อคิวให้ได้ชมกันแบบจุกๆ รับประกันเลยว่าปี 2024 GMM ปังแน่นอนค่ะ